สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้แก่งกระจานนิวก็มีข่าวคราวของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแก่งกระจานที่น่าสนใจ ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามานำเสนอเช่นเคยค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกงบประมาณของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแก่งกระจาน ได้รับงบประมาณทั้งสิ้น สี่ล้านสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาท เบิกจ่ายไปแล้วคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์หก ข่าวต่อมาเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับประชาชนทุกช่วงวัย สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอแก่งกระจาน มีการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน เติมความรู้สู่สมองร่วมกับครูในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านบ้านหนังสือชุมชน อ่านแล้วยิ้ม อิ่มสมอง ที่จะนำหนังสือไปมอบ พร้อมกิจกรรมดีๆ เพื่อเป็นแหล่งความรู้ของชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ ซึ่งการทำแบบทดสอบเพื่อรับเกียรติบัตรอิเล็กทรอนิกส์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ง่ายๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กิจกรรมรถห้องสมุดเคลื่อนที่ที่จะนำความรู้และกิจกรรมสนุกๆ ส่งตรงถึงทุกๆท่าน ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ ข่าวต่อไปเป็นการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง มีการส่งเสริมทักษะด้านอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องค่ะ มีการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ในรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรช่างเชื่อมเหล็ก ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังจันทร์ หลักสูตรช่างซ่อมและติดตั้งพัดลมเพดาน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลพุสวรรค์ และหลักสูตรช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลป่าเด็ง นอกจากนี้ยังมีการจัดโครงการอบรมการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นจิตอาสาพัฒนาชุมชน โครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมการทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพและความงาม ข่าวต่อมาเป็นการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ซึ่งแต่ละหน่วยจัดการเรียนรู้ก็จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความสามารถตามคุณวุฒิที่ศึกษา และยังมีการจัดโครงการพัฒนาและส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดทางคณิตศาสตร์ ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในทุกหน่วยจัดการเรียนรู้เพื่อให้นักศึกษาได้มีความรู้เพิ่มยิ่งขึ้น และเป็นการเตรียมความพร้อมในการสอบวัดผลการศึกษาระดับชาติ หรือ เอ็น เน็ต และการสอบปลายภาคที่กำลังจะมาถึง มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ กับผลงานเด่นในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เราได้มีโอกาสเข้าร่วมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อม สำหรับนักศึกษา สกร ระดับพื้นที่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณ ว่ากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดแข่งขันในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เรื่องการผลิตเตาโดยใช้พลังงานจากน้ำมันเก่าค่ะ
อำเภอแก่งกระจานเป็นอำเภอที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวที่นิยมมาพักอาศัยจำนวนมาก หากเรานำไปเททิ้งไม่ถูกที่จะส่งผลกระทบทางด้านสาธารณสุข แล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ บี ซี จี Model ค่ะ ประกอบไปด้วย B Bioeconomy ระบบเศรษฐกิจชีวภาพ C Circular Economy ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน และ G Green Economy เศรษฐกิจ ระบบเศรษฐกิจสีเขียวค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันเราได้ประสบปัญหาภาวะโลกร้อน เกิดจากการทำลายสิ่งแวดล้อมจากมนุษย์ เช่น การตัดไม้ทำลายป่า การเผาขยะ ซึ่งขยะที่เป็นกระดาษขยะต่างๆ เป็นปัญหาใหญ่ ๆ ของประเทศไทย นำกระดาษที่ไม่มีประโยชน์นำกลับมาใช้ใหม่ ผิวและใบมะกรูดค่ะ มีสารหอมระเหย จึงสามารถขับไล่มดและแมลงได้ค่ะ จึงจัดทำมาเป็นโครงงานเปเปอร์มาเช่ถังขยะไร้มดกวนใจค่ะ
โดยประเภทนวัตกรรมการจัดการขยะ โครงงานการผลิตเตาโดยใช้พลังงานจากน้ำมันเก่า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สอง และประเภทนวัตกรรมจากขยะ โครงงานเปเปอร์มาเช่ ถังขยะไร้มดกวนใจ ได้รับรางวัลชมเชยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ แล้วพบกับแก่งกระจานนิวในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ